สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง ยูทูบ วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
ครับสวัสดีครับเอ่ออยากให้ เจ้านายแนะนำตัวหน่อยครับว่าเจ้านายเอ่อดำรงตำแหน่ง ชื่อเอ่อที่ไหนชื่ออะไรครับ
ครับพันตำรวจเอก พิสุทธิ์ จันทรสุวรรณผู้กำกับสภ.รัตนทิเบศรนนทบุรีครับ
ครับแล้วก็อยากสอบถามว่าสิ่งที่อ่าผู้กำกับอยากให้ เห็นมากที่สุดในสังคมคือผู้กำกับอยากเห็นในด้านไหน ของสังคมมากที่สุด ในเรื่องความดีอะครับ
เอ่อ ก็จริงๆวันนี้นะมามี มี คน รวมถึงพระนะครับพระ ที่เห็นเราเนี่ยทำความดีนะครับในเรื่องของการขึ้นป้ายแล้วก็มีการรับส่ง
ส่งฟรีใช่ไหม
ส่งฟรีนะทั้งพระสงฆ์ทั้งผู้หญิงสามเณรคนท้องคนพิการ
ครับ สามเณร ครับ
ทั้งหลายแหล่นะครับการที่การทำความดีแบบนี้นะครับก็สื่อไปเห็นในคนเนี่ยที่ ผ่านมานะครับหรือได้มาสัมผัสกับทางเราเนี่ยแล้วเห็นแล้วก็ไปพูดกระจายต่อๆนะครับว่า อาชีพนะครับอาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับรับจ้างเนี่ยนะครับเป็นอาชีพหนึ่งที่ ก็ยังทำความดีได้นะครับทำความดีได้ในไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยสำหรับคนอื่นแต่ในสังคมทุกวันนี้ซึ่งมันขาด ขาดเรื่องความมีน้ำใจนะครับเรื่องการเสียสละต่อส่วนรวมเนี่ยคนเนี่ยมันก็กลายเป็นกระแสว่าเอ่อคนคนหนึ่งเนี่ยที่ทำอาชีพถึงแม้จะดูเล็กน้อยในสายตาคนคนอื่นเนี่ยแต่ก็สามารถจะช่วยเหลือคนอื่นได้เยียวยาคนอื่นได้ความมีน้ำใจเนี่ยยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่มากทำให้ ผมเห็นแล้วผมก็ประทับใจนะครับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมเป็นตัวอย่างที่ดีของการอยู่ร่วมกันในยุคปัจจุบันของคนที่อาจจะทุกวันนี้ยิ่งห่างกันขึ้นแล้วก็ยิ่งแล้งน้ำใจนะครับแต่เมื่อเรามีโอกาสเนี่ยที่จะทำความดีหรือว่าแสดงความมีน้ำใจให้กับใครก็ได้เนี่ยคนอื่นก็ได้เนี่ยครับผลกระทบกลับมาเนี่ยก็คือเราเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่คนเขาเคารพนับถือนะครับแล้วก็ เรามีบุญมีพลังขึ้นมาในการที่จะดำเนินดำเนินชีวิตต่อไปนะครับผมอยากให้เป็นตัวอย่างที่ดี ดีมากๆนะครับสำหรับ คนสังคมในยุคปัจจุบันนี้นะครับว่าถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆมีคนแบบนี้ขึ้นมีความคิดแบบนี้นะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสังคมของเราการอยู่ของเราเนี่ยในประเทศของเราเนี่ยครับรวมถึงกว้างไปกว่านี้เนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นมันก็จะดีขึ้นนะครับความมีน้ำใจในฐานะที่เป็นคนไทยนะครับดูแลกันเองดูแลชาวต่างชาติบินนี่เราสามารถจะดูแลใครก็ได้เนี่ยนะครับมันก็จะส่งเสริม ทั้งตัวเราเองครับสังคมไปสู่ของภาพลักษณ์ต่างๆนะครับก็ขอบคุณ แล้วก็ดีใจอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้เจอตัวเจอตัวเป็นๆนะแล้วก็อยากจะสำคัญว่าขอให้ เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนะครับแล้วก็ยึดถือวิธีการดำเนินชีวิตแบบนี้ส่วนหนึ่งเป็นของเราอีกส่วนหนึ่งเราให้กับผู้อื่นนะครับเป็นสิ่งที่ ที่ทำให้ต่อต่อ ดีต่อตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ได้ เจอคนที่มีน้ำใจแบบนี้
ครับคือก็วันนี้ก็ขอบคุณเอ่อผู้กำกับมากครับที่ เอ่อสละเวลาเล็กน้อยที่มาพูดคุยกับประชาชนนะครับ คือบางครั้งในการงานที่พวกผมทำมันก็ไม่ได้ใหญ่โตพวกผมก็ไม่ได้มีตังค์แต่พวกผมก็อ่าประกอบอาชีพอ่าเราก็เลือกอาชีพของเรา ที่ทำอยู่เอามาช่วยเหลือสังคมได้ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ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  โอเค
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป